สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วทุกคนกับป๋านิคเรือประมงซิ่งนะครับและทีมงานป๋านิคทุกคนนะครับผมอ่าจากคำถามที่เพื่อนๆถามมาหลายคนมากๆนะครับทุกคนว่ากลางทะเลมียุงไหมนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับทุกคนว่ากลางทะเลถ้าว่าเราอยู่ใกล้ๆฝั่งก็มันอาจจะมียุงนะครับเพื่อนๆเพราะว่ายุงมันบินมาถึงนะทุกคนอ่ามันอาจจะบินมาจากข้างบ้านหรือว่าป่ากงกลางอะไรแบบนี้เพื่อนๆแต่ว่าถ้าเราออกไปกลางทะเลลึกๆก็ไม่มียุงครับทุกคนมีแต่ฉลามทุกคนมีมีแต่น้องฉลามวาฬตัวนี้เพื่อนๆนะครับผมยุงน้อยมากที่จะเจอนะครับนอกจากยุงที่อยู่ในเรือนะครับผมหรือว่าแบบมันไปไข่ไว้แล้วก็มันใหญ่มานะเพื่อนส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นฉลามนะครับปลาเบนทุกคนแล้วก็เจออ่า ม้าน้ำนะครับผมเจอพวกโลมาอะไรเจอบ่อยนะผมแต่ยุงไม่ค่อยได้เจอเพื่อนๆ นี่นะครับผมก็เวลาผมออกเรือแต่ละครั้งนะผมออกเรือแต่ละครั้งก็ นี่แหละครับเพื่อนๆอ่าก็คือ ความหวังนะความหวังของครอบครัวนะความหวังของคนที่บ้านทุกคนห้าชีวิตนะครับผมห้าชีวิตที่ที่ที่ต้องออกไปหาหมึกกลางทะเลนะทุกคน ต่างคนต่างก็มีความหวังนะที่จะได้หมึกกลับบ้านมานะครับเพื่อนๆอ่าเพราะว่าเราก็ต้องกินต้องใช้นะผมต้องลุยออกไปนะผมชีวิตของคนทะเลคือชีวิต ไม่แน่นอนจริงๆเพื่อนๆ พรุ่งนี้อาจจะได้นะครับพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้นะผมออกไปบางที เรือเสียหายนะผมอุปกรณ์เสียหายเพื่อนๆออกไปเจอหมึกก็เป็นถือว่าเป็นความโชคดีนะทุกคน ถือว่าจะเรียกว่าฟุกก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่า เหมือนหมึกนะครับเปรียบเสมือนสิ่งที่เรามองไม่เห็นครับเพื่อนๆบางทีเราต่อให้เก่งแค่ไหนทุกคน สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ผมว่ามันอยู่ที่ดวงด้วยนะอยู่ที่ดวงด้วยนะฝีมือก็ส่วนหนึ่งทุกคน เอาไว้ง่ายในหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนมันก็อาจจะมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดไว้นะผมก็คือเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ยกตัวอย่างว่าอ่าสามค่ำนะครับสามค่ำเดือนหกนะครับยกตัวอย่างว่าสามค่ำเดือนหก อ่าช่วงแรมกี่ค่ำทุกคนเราเคยได้หมึกตำแหน่งไหนทุกคนเราก็ไปลองดูทุกคนแต่สุดท้ายแล้วครับผมในการออกเรือแต่ละครั้งทุกคน อ่ามันจะขึ้นอยู่ของน้ำนะครับผมอ่าน้ำแต่ละคืนลมแต่ละคืนด้วยนะครับว่าหมึกตรงนั้นจะหนาหรือเยอะหรือเปล่านะครับทุกคน นี่ครับผมที่เขาบอกว่าชีวิต แขวนบนเส้นด้ายเนี่ยนี่ก็คือชีวิตของชาวประมงจริงๆนะเพื่อนๆออกไปทุกคนไม่รู้จะเจอลมเจอคลื่นเจออะไรหนักแค่ไหนทุกคนแต่ทุกคนก็สู้นะผมออกไปด้วยความหวังนะครับอ่าที่ทุกคนได้หมึกสดไปกินกันนี่ครับผมก็เป็นวิถีชีวิตของชาวประมงนะครับผม ทุกหน้าที่ล้วนสำคัญนะเพื่อนๆแต่หน้าที่ของผมก็คือออกไปหาหมึกนะครับให้เพื่อนๆทุกคนได้กินกันนะครับทุกคนครับผม อ่านะครับเพื่อนๆอยากสอบถามอะไรสอบถามได้เลยครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับถ้าว่างๆทุกคน และในส่วนที่เพื่อนๆอยากรู้กันก็กลางทะเลไม่มียุงนะเพื่อนๆอ่าถ้าริมจอดริมฝั่งก็อาจจะมียุงหน่อยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะผมก็คลิปนี้ผมก็ฝากสมอไว้ที่เกาะซิมิลันทุกคน อ่าเสียหายไปสี่หมื่นนะครับเพราะว่าสายสมอขาดเนื่องจากพายุแรงนะครับทุกคนขอบคุณคุณมากครับผมสวัสดีครับ